พระคาถาตรีเพชรคงนารายณ์ ของหลวงพ่อเดิม พุทธสโร วัดหนองโพ ตั้งนะโม 3 จบ โอม สิทธิการุกูจักทะยานไปอัญเชิญเทพยดา อันสถิตในฉกามาพจรสวรรค์ ให้ชักชวนกันมา ตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราชิกา ตาวตึงสา ยามา ดุสิตา นิมมานรดี ปรนิมมิตวสวัตดี ลงมาแต่สวรรค์นฤพาน เธอจงเป็นพยานทุกหมู่ ทั้งปู่เจ้าและปู่ครู นางอุมาภควดี นางพระธรณี นางสิริมหามายา ผู้เป็นพระพุทธมารดาของพระพุทธเจ้า พระอิศวรผู้เป็นเจ้า เธอจึงจะมาแต่งตั้งเครื่องสาตราอาวุธทั้งหลาย พระกาฬจึงเอาธูปเทียนมารม พระพรหมจึงเอาสุคนธรสมาทา เขี้ยวและงาขุนและนาย ครำกำจัดและกำจาย เขียวหมูตันเป็นเหล็ก งาช้างเป็นทองแดง สารพัดเครื่องปรากฏก็ควรด้วยตนกู กูจะปลุกนกแซงแซวเผือกอันเป็นแก้ว กูจะปลุกเครื่องอันลงแล้วให้คง กูจะปลุกทั้งสีผึ้ง เทียน และตะกั่ว กูจะปลุกทั้งเงินและทองแดงลงสารพัด กูจะปลุกคนใจงามและใจขลาด กูจะปลุกทั้งยาตราไปสงคราม กูจะปลุกทั้งหอกและตาบ อันขาดคอเงินและคอทอง กูจะปลุกทั้งกระบองและหน้าไม้ปืนไฟ ปืนน้อยและปืนใหญ่ ปืนกระสับ กูจะปลุกทั้งช้างม้ารีพล ทั้งพระรถและเรือชัย ทั้งเสื้อและหมวกมงกุฎ โล่ขันใส่ทอง ทั้งกระบองและนนทรี ขวากเหล็กหนามใต้น้ำ ทั้งขวากไม้รวกฉมวกสามขา ทั้งแก้วแหวนพรอดอาภรณ์นานา อาวุธทั้งหลายเกาทัณฑ์ พระจันทร์พระอาทิตย์ พระบิดามารดา ประเจียดมณฑล ภควัมบดี ก็ควรด้วยตนกู โอมคงคงมหาคงคง ตรีเพชรคงคง สวาหะ พระคาถานี้ท่านให้ปลุกเครื่องรางของขลังอันเกี่ยวแก่คงกระพันชาตรี ปลุกงาช้าง เขี้ยวเสือ มีดหมอ หรือจะปลุกเสกสิ่งอื่นก็ได้ ใช้ได้ทุกประการตามที่ปรารถนาแล